คุณรู้ไหมคะว่าทำไมยุงถึงกัดคนบางคนบ่อยกว่าคนอื่น คำตอบอาจอยู่ที่ลมหายใจของคุณนี่เอง ยุงไม่ได้เลือกเหยื่อแบบสุ่ม พวกมันมีระบบค้นหาเป้าหมายที่ซับซ้อน และหนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือกลิ่นและสารเคมีที่เราปล่อยออกมา โดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ในลมหายใจ งานวิจัยจากสถาบันวิจัยแมลงเผยว่า ยิ่งเราหายใจออกมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะหลังออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวหนักๆ ยุงก็ยิ่งตามกลิ่นเราเจอได้ง่ายขึ้น ดร.โจเอ วิลเลียมส์ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมยุงระบุว่า คนที่มีระบบเผาผลาญสูง เช่น คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ จะผลิตคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าปกติ ทำให้ตกเป็นเป้าหมายของยุงได้ง่าย ดังนั้น ลมหายใจของเราที่เราเคยมองข้าม กลับกลายเป็นตัวดึงดูดยุงเข้าหา เพราะฉะนั้นเมื่อออกไปข้างนอก โดยเฉพาะตอนเย็นหรือในที่อับชื้น อย่าลืมป้องกันตัวจากเจ้ายุงตัวร้ายไว้ก่อนล่ะ เรื่องเล่าไทยยังมีอีกเพียบ ติดตาม Top Thai ไว้นะคะ